และบอกว่าเหมือนกับมีการส่งเงินให้ทิดแย้มเนี่ยนะฮะ คือผมอนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะคือนี้เป็นศัพท์ข้อมูลนะครับที่ทางทีมข่าวที่มาทางการเนี่ยเขาส่งมาให้ผม
มาเข้ายัง มาเข้าบ้าน
เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราดูกราฟิกเดี๋ยวเราขึ้นนะฮะ
มา
คือมีรายงานนะครับว่าวัดในจังหวัดนครปฐมมีการส่งเงินให้ทิดแย้มขณะดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค
เข้าบ้าน มา
14 สมัยแรก
มาเร็ว
โดยจริงๆแล้วทิดแย้มเคยมา2สมัยสมัยที่2นะครับแต่งตั้งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ในสมัยแรกเนี่ยนะครับคือเหมือนกับมีการส่งเงินให้ทิดแย้มในครั้งละ
เข้าบ้านเร็ว มาเร็ว ได้เวลาแล้วเล่นตัวนะ ไปไปไป
1-3 ล้านบาทคาดว่าจะเป็นเงินซื้อขายตำแหน่งสสารานะครับ
ไปดูโหนกระแสนั่นไป
อยู่ตำบลศีรษะทองนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมรายได้คือสร้างวัตถุมงคลและก็เหรียญพระราหูวัดกอไก่ นะฮะตำบลนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมรายได้คือสร้างวัตถุมงคลและก็เหรียญเจ้าสัว ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางการเงินของทิดแย้มหรือเปล่ามีการตั้งคำถามแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ คือ อัน
จะไม่สร้างได้ยังไงเจ้าหน้าผู้ปกครองผู้ใหญ่ไม่ว่า อย่างเงี้ยแล้วมีการ
แต่ เดี๋ยวก่อนนะ
เงินกันอย่างเงี้ย
อ๋อมีอันนี้ที่สร้างวัตถุมงคล
โอ้อย่างเงี้ยว่าแล้วทำไมมันถึงไม่กลัวด่ามันไปก็เท่านั้นแหละมันก็ไม่สนใจหรอกเจ้าหน้าผู้ปกครองกูยังไม่ว่านะอำเภอบอกว่าสร้าง
นี่นะคะทองดีกำลังดูโหนกระแสอยู่
มีที่หนูมีแต่ไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะแต่ที่หนูรู้มามันเยอะ
ทองดี ดูโหนกระแสเหรอลูก
ยกเลิกที่เป็นฐานาเจ้านะอำเภอก็ยกเลิกหมด
ดูข่าวเจ้าวัด วัดไร่ขิงเหรอลูก
ยังดีไม่งั้นอ๋อ
โอ
อยากเป็นก็ซื้อ้ไปวัดนั้นที่เพิ่งสึกไปไงที่ชลบุรีไงนั่นก็เป็นพระประหลัดนั่นแหละเด็กผู้หญิงอ่ะ
ดูข่าวเจ้าอาวาสเหรอลูก
ชื่ออะไรนะ เราไม่ได้ชื่อขิดพระหรอกไปเรียกท่านพระประหลัดขิดไม่ใช่
บ๊ายบายคุณผู้ชมเร็ว
แล้วอายุยังน้อยเลยเดี๋ยวนี้พระยังน้อยเป็นเจ้าอาวาสแล้วงงมาก
บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
อ่ะทีเนี้ยย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง
บ๊ายบา ย
นี่นะครับ
บ๊ายบายคุณผู้ชมยัง
คือ ตอนนี้โอเคจับแล้วใช่ไหมครับเจ
อย่างดีแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมยัง
เจให้การว่าไงบ้างครับ
ก็ในข้อเท็จจริงเนี่ยให้การอย่างที่ผมเล่ามาก็คือไปขัดแย้งกับหลวงพ่ออย่างเดียวก็คือ
บ๊ายบายคุณผู้ชมยัง
เรื่องของ
ทำไมยิ้มงั้นล่ะ
การ ใช้คลิปต่อรอง
โอ้ทำไมยิ้มอย่างนั้นลูก
ไม่มีการใช้คลิปต่อรองแล้วยอมรับไหมว่าตัวเองเนี่ยเอาเงินไปเล่นจริง